รถ 7 ที่นั่งหรือรถอเนกประสงค์ประเภท MPV กลายมาเป็นที่ชื่นชอบในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นทุกๆ ปี เพราะด้วยขนาดตัวรถที่ใหญ่ห้องโดยสารกว้าง และด้วยความสะดวกสบายของตัวรถรูปลักษณ์ที่ดูหรูหรา ก็ยังได้รับความนิยมในการใช้งานสำหรับธุรกิจและผู้บริหารอีกด้วย โดยวันนี้เจริญศรีซีนิทในฐานะผู้นำเข้ารถยนต์อิสระ ขอแนะนำ 2 รุ่นรถยนต์ MPV ท็อปฮิตของประเทศไทย อย่าง Alphard Vellfire พร้อมคำตอบว่าทำไมถึงเป็นตัวเลือกแรก ๆ และยังคงเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เหตุผล 10 ข้อที่ Alphard และ Vellfire 40 ยังน่าซื้ออยู่ณปัจจุบันนี้ ข้อ 1 ราคาณตอนนี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าผู้นำเข้าอิสระตั้งราคาถูกกว่า dealer ภายในประเทศพอสมควร ข้อ 2 ในเรื่องของการ Service Maintenance ต้องบอกเลยว่ารถ Toyota Alphard Vellfire อะไหล่หาง่าย ซ่อมง่าย เข้าศูนย์ก็ได้ สะดวกสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด หรือในกรุงเทพก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าศูนย์บริการมีค่อนข้างเยอะจะมาทำที่เราก็ได้ ข้อ 3 รถยนต์ Alphard และ Vellfire อย่างที่ทราบกันมี 2 ระบบทั้งระบบเบนซินและระบบไฮบริดข้อดีของรถที่ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปก็คือ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน สถานที่ไหนไม่ต้องวางแผนการเดินทางใดๆทั้งนั้น ลูกค้าสะดวกที่ไหนสามารถจอดเติมเชื้อเพลิงที่สถานีปั๊มน้ำมันไหนๆก็ได้ไม่ต้องเสียเวลารอชาร์จเหมือนรถไฟฟ้า ข้อ 4 อย่างที่ลูกค้าทราบกัน Toyota Alphard และ Vellfire เปิดตัวโฉมใหม่ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกและภายในต้องบอกก่อนเลยว่าโฉมนี้เนี่ยดีไซน์ใหม่หมดทั้งภายนอกและภายใน และรูปทรงนี้จะอยู่อีกยาวๆอย่างน้อย 5 ปีขึ้นไปแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นหรือจะไม่ทันสมัย เพราะว่ารถตู้ Alphard Vellfire ไม่ค่อยเปลี่ยนโฉม ข้อ 5 มาในส่วนของระบบตัวรถบ้างต้องบอกก่อนเลยว่าดีเยี่ยมไม่แพ้กับการดีไซน์หรือราคาเลย ก็คือระบบความปลอดภัยของรถยนต์ Toyota Alphard และ Vellfire นั่นเองครับ ก็คือ Toyota Safety Sense 3.0 แบบจัดเต็มมาตรฐาน Toyota ญี่ปุ่น ได้รับมาตรฐานแน่นอนครับ ปลอดภัยทั้งคนขับและครอบครัวและผู้โดยสารแน่นอน ข้อ 6 สมรรถนะ ถ้าลูกค้าเคยใช้โฉมก่อนหน้านี้นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าโฉมใหม่ช่วงล่างแน่นขึ้น เกาะถนนขึ้น ไม่โยกเยกเหมือนโฉมเก่า แถมโฉมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าขนาดตัวรถยาวขึ้นใหญ่ขึ้น จึงทำให้การ balance น้ำหนักเกาะถนนดีขึ้น เงียบและนิ่งมากขึ้น ข้อ 7 ในส่วนของออปชันเขามีค่อนข้างจะเยอะมาก แต่หลักๆของเขาเลยก็คือต้องมี Universal Step ก็คือตัวบันไดข้าง Sunroof Moonroof อันนี้ก็ต้องมีนะฮะ และเป็นไฟฟ้าด้วย แล้วก็ Heads Up Display ตรงนี้เนี่ยจะแสดงม่านวัดหน้าปัดปก ที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องก้มลงมาดูสามารถมองที่กระจกหน้ารถได้เลย แล้วก็กระจก Inner Mirror ที่เวลาเราเอาจอเพดานลงมาเนี่ยกระจกมองหลังเราจะมองไม่เห็นฮะสามารถมองสะท้อนออกไปนอกรถได้เลย แล้วก็ระบบถอยจอดอัตโนมัติฮะถือเป็นไฮไลท์ของโฉมนี้เลยนะครับ ในส่วนออปชันทั้งหมดที่ทาง Toyota ให้มานั้น ทาง Toyota ได้คำนึงถึงการใช้งานจริงของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามแต่ทาง Toyota มองว่าเป็นออปชันที่สามารถใช้ได้จริง และใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ข้อ 8 ในส่วนของการประกอบหลายท่านมักจะสอบถามว่านำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยไหม ต้องตอบได้เลยว่าอันนี้เป็น Japan Quality นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% ข้อ 9 ในส่วนของค่าเบี้ยประกันต้องบอกลูกค้าเลยว่ารถ Alphard Vellfire โฉมใหม่นี้เบี้ยไม่ได้แพงที่คิดครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลยฮะผมสามารถเข้าศูนย์เข้าอู่ได้ทั่วประเทศไทยเลย สะดวกสบายต่อลูกค้าในอนาคตแน่นอนครับผม ในส่วนของข้อสุดท้ายนะครับผมข้อ 10สำหรับลูกค้าที่กำลังกังวลเรื่องราคาขายต่อ ต้องบอกได้เลยว่ารถ Alphard Vellfire ตัว 40 นี้เนี่ยราคาตกไม่เยอะครับ และเป็นรถไม่กี่ยี่ห้อที่ใช้ รถไปประมาณ 5 ปีหรือ 6 ปี ขายต่อยังได้ราคาเป็นล้าน ต้องบอกเลยว่ามีไม่กี่ยี่ห้อครับที่ทำได้ก็คือหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Alphard Vellfire ครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องราคาขายต่อในอนาคตได้เลยครับผม สามารถเช็คได้หลายที่ครับและราคาหล่นไม่เยอะครับ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถนำเข้าสักหนึ่งคัน การเลือกโชว์รูมที่ได้มาตรฐานนำเข้ารถถูกต้องมีหลักแหล่งชัดเจน และบริการหลังการขายไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือรถลูกค้ามีปัญหาในอนาคตสามารถซ่อมได้หรือ service ได้ ซึ่งทางเราก็มีพร้อมบริการ และที่สำคัญราคาต้องสมเหตุสมผล
ปีใหม่นี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้ MPV ผมแนะนำเลย Alphard กับ Vellfire 40 โฉมใหม่ เรามีให้ลูกค้าเลือกทุกสีทุกแบบในราคาที่จับต้องได้ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาทางบริษัทเจริญศรีซีนิทได้เลยครับผม